กลับมาพบกันอีกครั้งกับ สาม นาทีแห่งความสนุกไม่ใช่อมยิ้มจุ๊บจุ๊บแต่เป็นวาดรูปสุดเกรียนขนาดนักเรียนยังร้องว้าวและคลิปวิดีโอนี้ผมจะวาดรูปอะไรนั้นไปติดตามรับชมกันได้ในวาดความเร็ว เอาเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและหัวข้อที่ได้นั่นก็คือกล้วยครับผมคุณผู้ชมแต่ผมจะไม่วาดกล้วยนะครับผมจะไม่วาดให้ตรงโจทย์นะครับผมผมจะวาดรูปในจินตนาการแล้วคุณผู้ชมก็ลองทายดูซิว่ารูปที่ผมวาดนี้คือรูปอะไรนะครับผมบอกเลยว่า <laughs> วาดเถอะเดี๋ยวไม่ทัน เสร็จแล้วครับผมคุณผู้ชมทายถูกไหมเอ่ยว่านี่คือรูปอะไรผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะทายไม่ถูกอย่างแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นเฉลยเลยก็แล้วกันนะครับนี่ก็คือรูปตูดชินจังครับผมเขาให้วาดกล้วยแต่เราวาดตูดชินจังน่ารักมาก มาดูการให้คะแนนครับผมโอ้โหรูปแรกเป็นรูปเราด้วยเราจะได้กี่ดาวกันแน่ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยเราน่าจะได้ประมาณที่สองที่สามครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันครับผมรูปถัดมาเออกล้วย นี่คือกล้วยพันธุ์อะไรครับเนี่ยดูไม่ออกเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่ให้ดาวก็แล้วกันนะครับสำหรับภาพนี้ ภาพถัดมา หนักกว่าเมื่อกี้ครับผมเมื่อกี้นี่ยังเป็นสีเหลืองยังรู้นะครับผมว่าอาจจะเป็นกล้วยแต่นี่คือสีน้ำเงินได้แค่โครงก็ยังไม่ให้ดาวดีกว่าครับคุณผู้ชมครับมาดูรูปถัดไปกันครับผมอันนี้มีอยู่สองลูกครับผมไม่รู้ว่าเป็นกล้วยด้วยเนี่ย เออมันต้องแบบนี้พอมองได้รู้หน่อยว่านี่คือกล้วยครับคุณผู้ชมครับมีหนึ่งลูกให้ไปหนึ่งดาวครับผมบ้านี่มาเป็นหวีเลยเนี่ยมินเนี่ยนให้ไปสองดาวครับน่ารักถ้าลงพื้นหลังเนี่ยให้ไปสามเลยนะครับตัดเส้นให้สี่ปัดเงาให้ห้าครับคุณผู้ชมครับและผู้ชนะได้แก่ cee zaa อ้าว ไม่มีที่หนึ่ง เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยแล้วดูครับคุณผู้ชมครับว่าเราได้ที่โอที่โหล <laughs> มาครับผมรอบนี้เราจะวาดให้ตรงโจทย์นะครับคุณผู้ชมครับทีมของเขานั่นก็คือนกเราจะวาดนกอะไรดีนะนกกาปูตาแดงน้ำแห้งก็ตายวาดนกอะไรดีครับคุณผู้ชมครับนกกระปูดนกขุนทองนกแก้วนกอ่า Angry Bird ดีกว่าคุณผู้ชมผมจะวาด Angry Bird ก็แล้วกันนะครับ Angry Bird ต้องตัวสีแดงนะครับผมจากนั้นปรับขนาดแปรงเป็นหนึ่งร้อยไปเลยโอเค มาแบบนี้ล่างไปก่อนนะครับผมเราลงสีแดงไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปห่วงสัดส่วนนะครับคุณผู้ชมเราแค่ล่างๆภาพไว้นะครับผมสามนาทีจะทันหรือเปล่านะผมว่าน่าจะทันว่ะโอเคเมื่อเราได้ตัวแล้วจากนั้นทำหงอนให้น้องนิดนึงนะครับผมหงอนต้องเป็นปื๊บแบบนี้ปั๊บแล้วก็แบบนี้ห้านี่แหละ Angry Bird ของเราจากนั้นวาดปากครับผมปากสีเหลือง ปากเอาสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับสีเหลืองนี่ดีกว่าเป็นเหลืองเข้มหน่อยนะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็กดลงสีไปเลยโอเคได้ผมว่าได้ว่ารอบนี้เราน่าจะได้ที่หนึ่งอย่างแน่นอนเลยค่อนข้างมั่นใจนะครับผมวาดปากลงมานิดนึง อีกนิดนึงปื๊บปากมนๆหน่อยนะครับจะไม่แหลมมากนะครับ Angry Bird ครับผมจากนั้นวาดตาครับดวงตาของฉันมันมืดมิดตานี้ต้องเป็นสีขาวนะครับคุณผู้ชมกดสีขาวโอเคได้อยู่เดี๋ยวนะผมวาดตาใหญ่ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับให้น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมใช่เลยนี่แหละจากนั้นก็สีขาวอีกนิดนึงโอเค ทีนี้ก็ปรับเป็นสีดำนะครับลดขนาดเส้นลงนะครับเส้นเนี่ยเหลือสักประมาณห้าสิบเพราะว่าเราจะวาดลูกตาครับคุณผู้ชมครับลูกตาด้านในนะครับผมแบบนี้ปึ๊บได้อยู่จากนั้นก็อีกข้างหนึ่งครับผมป๊าบมาครับผมสวยน่ารักจะจัดแม่นกเหมือนตาเหล่ยังไงไม่รู้ <laughs> เหมือนตาน้องเบี้ยวอ่ะไม่เป็นไรเราต้องรีบวาดนะครับผมจากนั้นปัดแก้มครับแก้มเนี่ยเป็นสีชมพูปึ๊บเหมือนน้องกำลังเขินอายไม่สวยสีนี้แต่เวลาไม่ทันแล้วเราจะต้องเร่งมือแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจากนั้นครับผมโอ้ครั้งนี้ใหญ่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่อีกนิดนึงนิดนึงโอเคได้แบบนี้เลยครับจากนั้นครับปัดครับคุณผู้ชมครับปัดปัดเป็นเอ่อสีแดงสีแดงแล้วก็เส้นเหลือสักประมาณสามสิบ สามสิบขีดไปหนึ่งขีดไปสองขีดไปสามขีดไปอีกหนึ่งสองสามโอเคสวยทีนี้สีดำมาสีดำมาครับคุณผู้ชมครับสีดำแล้วก็สิบ สิบห้าอ่ะสิบห้าเออค่อยๆปาปาปามาปึ๊บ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 โอ้โหเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวโอ้ my god ไม่ทันแล้วคุณผู้ชมครับไม่เป็นไรเราจะต้องวาดแล้วเร่งมือแล้วนะครับผมตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บห้าสี่โอ้โหไม่ทันน่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมลงตีพื้นตีพื้นนิดนึงนิดนึงปึ๊บปึ๊บยืนยันยืนยันอ้าวไม่ทันโอ้ my god ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆผมคิดว่าเราน่าจะได้ประมาณที่สองที่สามไปมาลุ้นกันครับผม มาดูรูปวาดคนอื่นกันวุดนก อันนี้อาจจะเป็นตอนกลางคืนครับผมเราเลยมองไม่เห็นนกครับ นี่นกอะไรเนี่ย เออมันต้องแบบนี้คนนี้ผมจะให้สามดาวไปเลยครับผมเพราะเรามองรู้ว่านี่คือนกนะครับผมเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ปีกสีน้ำตาลนี่น่าจะเป็นส่วนของต้นไม้นะครับน่ารักมากเลยครับผมคนนี้นี่คือ Angry Bird เขาวาด Angry Bird เหมือนเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะให้สามดาวครับผมโอ้โหน่ารักจัดๆคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันครับผมเนี่ยจะเป็นนกฮูกเวอร์ชั่นจมูกโตครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราจะให้สามดาวเหมือนกันครับผม และผู้ชนะได้แก่ ซีเอเย่ ว้าวผมบอกคุณผู้ชมแล้วว่าเราน่าจะได้ประมาณที่สองที่สามจริงด้วยครับเราได้ที่สองน่ารักจัดจัดถ้าตัดเส้นทันเมื่อกี้นี่นะผมบอกเลยที่หนึ่งแน่นอนครับเราแพ้แค่ดาวเดียวเองคุณผู้ชมดูสิเขาสิบแปดเราสิบเจ็ดนะครับผมผมอยากได้หัวข้อแบบว่าให้วาดโดราเอมอนอะไรแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับมีไหมไม่มีรอบนี้เราได้วาดน้องผึ้งสุดน่ารักนะครับผมจัดไป เราก็ปรับเป็นสีเหลืองก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับสีดำก่อนก็ได้ไม่เป็นไรทีนี้ก็ปรับขนาดแปรงเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมผมจะวาดผึ้งแบบแนวสไตล์คิคุคิคุอาโนเนะอิโนโมโตะ วาดหัวมาก่อนนะครับผมพอเราวาดหัวเสร็จแล้วจากนั้นก็วาดตัวมานะครับผมเราต้องวาดคอให้น้องด้วยคอน้องน่าจะอยู่ประมาณนี้น่าจะได้นะครับผมทีนี้ก็วาดตัวมาเลยโอเค ผึ้งของเรานั้นไม่ใช่ผึ้งธรรมดานะครับผึ้งรู้ว่ารักเชียบแม่เวลาแบบนี้ยังมาเล่นมุกอีกนะครับผมวาดปกติก็จะไม่ทันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราต้องเร่งมือแล้วนาทีนี้โอเคพอเราได้โครงได้อะไรแล้วนะครับผมจากนั้นใส่ตาไปก่อนเลยนะครับจะได้ไม่ลืมนะครับผมว่าผึ้งนี้มีตานะครับวาดไปจุดจุด จุดติดยากยากทีนี้ก็วาดไตข้างหนึ่งมาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมปั๊บแบบนี้แหละทีนี้ก็วาดสีดำทับไปนะครับผมเพราะว่าขนาดตาฝั่งนี้มันจะเล็กกว่าฝั่งนี้ครับคุณผู้ชมครับตามความเป็นจริงแล้วนะครับผมใช่ไหมเนี่ยมันใช้เวลามาอ้างอิงหลักความเป็นจริงไหมวาดให้เสร็จทันเวลาก่อนเถอะทีนี้ก็วาดหงอนครับผมหงอนผึ้งครับเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับแต่ผมเรียกหงอนดีจัดจัดทีนี้ก็มาปื๊บปื๊บแบบนี้ปั๊บปั๊บแบบนี้ครับทีนี้วาดวาดลายวาดลายผึ้งก่อนเลยสีเหลืองสีเหลืองมาเหลืองนี้ไม่สวยอ่ะผมปรับเป็นเหลืองสดก็แล้วกันทีนี้ขนาดแปรงหนึ่งร้อยปึ๊บสีดำใช่ไหมตรงนี้ก็จะต้องเป็นสีเหลืองใช่ป่ะใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่แล้วตรงนี้ต้องเป็นสีเหลืองปึ๊บแบบนี้จากนั้นก็มา ตรงนี้เนี่ยมันจะใหญ่หน่อยนะครับ เราจะต้องวาดเป็นสองเส้นแบบนี้โอเค จากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเบี้ยวไม่สวยอะโอเคประมาณนี้ได้อยู่จากนั้นก็มาตรงนี้ปึ๊บตรงนี้เลยปั๊บปั๊บค่อยๆลงสีไป โอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้ไหมครับคุณผู้ชมครับถือว่าน่ารักอยู่นะครับผมทีนี้ก็เร็วๆไม่มีเวลาแล้วยี่สิบแปดวิโอ้โหมัวแต่ขี้โม้ตายแล้วเวรกรรมแล้วทีนี้ครับผมเราต้องรีบวาดปีกปั๊บ ปั๊บปีกผึ้งปีกผึ้งมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมปึ๊บปึ๊บโอ้ my god my god ไม่ทันแน่เลยผมว่าชัดเลยไม่ทันโอ้สีดำสีดำมาเป็นลาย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 ปีกลายปีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออเออได้อยู่ทีนี้ก็วาดขาขาขาสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บนิดนึงนิดนึงเออเอ อได้อยู่แม่เฮ้ยลืมใส่ลูกตาดำเวรกรรมโอ้โหนี่มาเป็นลังเลยนะครับผมเอาไปสองดาวก็แล้วกันนะครับแม่น่ารักมากรังผึ้งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะครับผมนี่กำลังไปเก็บใช่ไหมเนี่ยจะเก็บน้ำผึ้งไปกินละสิดูท่าแล้วน่าจะใช่ส่วนนี้ B แล้วก็มีรูปหัวใจเอาไปหนึ่งดาวสองดาวดีกว่าให้เพราะความน่ารักนะครับผมมีรูปหัวใจด้วยนี่ของเราโอ้ยมองไกลๆแล้วเหมือนเห็บหมามากเลยไม่เหมือนผึ้ง ผึ้งสุดน่ารักมันจะต้องเป็นแบบนี้เอาไปสองดาวครับผมผึ้งน้อยทำรังแต่พอตัวเอาไปสองดาวครับผมกำลังจะกลับบ้านเข้ารังนะครับนี่คือผึ้งนะครับผมส่วนนี้ก็คือรังผึ้งนี่คือต้นไม้ใช่ผมคิดว่าผมน่าจะมองถูกนะครับนี่คือ B อันนี้คืออะไรอ่านไม่ออกนะครับผมคุณผู้ชมครับมองไม่เห็นด้วยเอาไปสองดาวนะครับผมน่าจะเป็นผึ้งแล้วตรงนี้ก็เป็นลายแบบว่าผึ้งเอ่อผึ้งสักลายหรือเปล่าไม่น่าใช่ <laughs> และผู้ชนะได้แก่เย้ที่สองอีกแล้วโอ้ my god เป็นไปได้ไงครับเนี่ยนี่ขนาดวาดไม่ทันเวลานะครับคุณผู้ชมครับเราจะวาดไม่ตรงโจทย์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองวาดดูนะครับแล้วคุณผู้ชมก็ลองทายดูสิว่ารูปที่ผมวาดนี้คืออะไรครับผม เสร็จแล้วครับผมคุณผู้ชมทายออกไหมนี่คือรูปอะไรนะครับนี่ก็คือผีโดเรมอนนั่นเองครับผมมาดูการให้ดาวกันดีกว่านะครับเมืองโอ้รูปนี้สวยนะเนี่ยเก้าทับสิบเอ็ดเขียนรีวิวเองด้วยผมให้สามดาวก็แล้วกันนะครับเป็นภาพที่ภาพเมืองจากเงาวันนี้ก็สวยครับผมจะให้สองดาวก็แล้วกันนะครับอันนี้เขาเล่นเงานะสวยดีครับผมภาพนี้และเมืองนี้คือโดนธานอสดีดนิ้วไปแล้วนะครับผมสลายกลายเป็นฝุ่นไปแล้วนะครับผมให้หนึ่งดาวแม่ไอเดียดีจัดๆเมืองที่อยู่กลางทะเลทรายซาฮาราไร้ผู้คนนะครับแต่ยังว่าทะเลทรายไม่เสร็จเอาไปหนึ่งดาวครับผมมีพระอาทิตย์ด้วยน่ารักมากและผีโดเรมอนสุดน่ารักของเราจะได้กี่ดาวนั้นมาลุ้นกันครับผม <laughs> เขาจะดูออกไหมเนี่ยว่านี่คือโดเรมอนถ้าผมตัดเส้นเนี่ยมันจะดูดีกว่านี้เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับพอดีว่าวาดไม่ทันนะครับหมดเวลาก่อนและผู้ชนะได้แก่ ชนะก็แปลกแล้ววาดไม่ตรงโจทย์เราได้หัวข้อวาดอะไรก็ได้ครับผมเข้าทางผมเลยเพราะฉะนั้น Among Us มาครับคุณผู้ชมครับเราจะวาด Among Us เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือปีศาจ Among Us โอ้โหปีศาจมาอีกแล้วนะครับผมเราจะต้องวาดโครงก่อนนะครับทำไมขี้เหร่จังเลยเดี๋ยวนะลบวาดใหม่สิ โอ้วาดไม่ทันอีกแล้ว เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่เป็นไรแค่นี้ก็ยังดีโอ้วาดไม่เคยทันมาดูกันครับว่าเพื่อนๆเขาจะวาดอะไรกันบ้างนะครับผมน้องแมวน่ารักมากผมให้สามดาวเลยชอบน้องแมวครับผมแตงโม แตงโมผ่าไปแล้วนะครับผมเป็นแค่หนึ่งชิ้นให้สองดาวครับผมน่ารักนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะกำลังวาดหัวใจหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะยังวาดไม่ทันนะครับผมนี่คือปลานะครับได้แค่โครงครับคุณผู้ชมครับเอาไปหนึ่งดาวอาจจะเข้ามาตอนกลางเกมนะครับเวลาเหลือสองนาทีอะไรแบบนี้ครับผมเขาก็เลยวาดไม่ทันไงอันนี้ก็น่าจะเข้ามากลางเกมแล้วมั้งเนี่ยน่าจะวาดไม่ทันเหมือนกันครับไม่รู้ครับว่าเป็นรูปอะไรเพราะฉะนั้นขอไม่ให้ดาวก็แล้วกันนะครับนี่คือมือแต่ไม่รู้ว่ามือกำลังทำอะไรอยู่และปีศาจมองอาของเราครับผมจะได้กี่ดาวกันนะขอติดหนึ่งในสามก็ยังดีมาลุ้นกันครับคุณผู้ชมครับหมดหรือยังและผู้ชนะได้แก่ สี่ รอบนี้ หนักสุดเลยครับผม ผมได้ที่โหล แล้วนี่คือรูปอะไรก็ไม่รู้เมื่อสักครู่นี้เหมือนรูปมือนะครับได้ที่หนึ่ง บ้าไปแล้ว เอาละครับผมและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและก่อนจากกันไปนั้นเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์ให้คะแนนภาพวาดผมด้วยนะครับเต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายขอไปฝึกวาดรูปต่อก่อนนะ